สวัสดีค่ะ JK โนพาทุกท่านมารับชมกับบรรยากาศดีๆนะคะ อยู่แบบสไตล์บ้านสวนเลยนะคะ มาพร้อมกับบ้านเดี่ยวหนึ่งหลังค่ะ สร้างอยู่บนพื้นที่ 200 ตารางวา เป็นบ้านมือสองนะคะ ราคาเพียง 750,000 บาทเท่านั้นนะคะ บ้านพร้อมที่ดินค่ะ เหมาะกับการอยู่อาศัยนะคะ อยู่แบบสไตล์บ้านสวน บรรยากาศดี พื้นที่กว้าง เดินทางสะดวกสบายค่ะ ห่างจากตัวเมืองสระบุรีใช้เวลาเดินทาง 15 นาทีเท่านั้นนะคะ อยู่ห่างถนนลาดยางหมู่บ้าน 50 เมตร อยู่ใกล้ถนนพหลโยธินค่ะ อยู่ที่บ้านหนองไม้เลี่ยม เทศบาลหัวปวก หมู่ 11 จังหวัดสระบุรีนะคะ ท่านใดสนใจชมพิกัดของแปลงที่ใต้คลิปนี้ได้ค่ะ หรือต้องการเข้าชมพื้นที่จริงนะคะ ท่านก็สามารถติดต่อโทรคุยกับผู้ขายโดยตรง ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้ได้เช่นกันนะคะสำหรับในวันนี้ JK โนลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ